ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
สวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อย หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับ มีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละ บอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 41 จีเฮาเย่เนี่ยก็ได้ปล่อยพลังบอลแสงจันทร์กระจายเนี่ยออกมาโจมตีใส่เหลียนยูวีซึ่งมันก็มีเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่ว่าเหลียนยูวีเนี่ยก็ได้ใช้พลังจากดอกบัว ในการสร้างบอลแสงลูกใหญ่เนี่ยทำการมาป้องกันการโจมตีเอาไว้ แล้วพลังขนาดใหญ่เนี่ยก็ได้เข้าปะทะกัน ในขณะที่พลังของทั้งสองเนี่ยเข้าปะทะกันเลยครับ ก็ได้เกิดการระเบิดเป็นวงกว้างขึ้น จนทำให้พวกเขาทั้งสองฝ่ายเนี่ยถึงกับกระเด็นออกไปไกล พวกเยียวฟาเนี่ยที่กำลังทำการขนโลงศพเพื่อที่จะหนี ก็ได้โดนแรงระเบิดเนี่ยจนถึงกับกระเด็นออกไปด้วย พวกเขาเนี่ยที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็คิดที่จะกางม่านพลังป้องกันเอาไว้ แต่ด้วยความรุนแรงของพลังนั้นเนี่ยก็ทำให้ม่านพลังเนี่ยถึงกับแตกกระเจิงไปเลย ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้โลงศพเนี่ยกระเด็นหายไปด้วย จินเหยาเนี่ยก็ได้รีบพาตัวของเยลฟานเนี่ยหนี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเยลฟานเนี่ยสำคัญที่สุดแล้ว ตัดไปที่การต่อสู้ของยูวี่กับจีเฮาเยล ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ใช้พลังของศาสตราวุธจักรพรรดิเนี่ยปล่อยพลังเข้าปะทะกันอีก ทันทีที่พลังเนี่ยเข้าปะทะกันเนี่ยก็ได้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ซึ่งมันเนี่ยรุนแรงถึงขั้นที่ทำลายพื้นที่บริเวณโดยรอบเลย หลังจากที่เกิดการปะทะกันไปเนี่ยตัวของจีเฮาเยลก็คิดเลยว่าพลังของหญิงคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ หรือแม้แต่ตัวของเหลียนยูวี่เนี่ยก็คิดว่าตัวของเฮาเยลเนี่ยก็รับมือยากเช่นกัน ไหนจะมีพวกอาวุโสคนอื่นๆอีก หลังจากนั้นเนี่ยพวกลูกน้องของเหลียนยูวี่เนี่ยก็ได้มาบอกให้เธอเนี่ยรีบไปได้แล้ว และดูเหมือนว่าลูกน้องทุกคนเนี่ยจะขอให้เธอเนี่ยเดินทางไปโดยที่ไม่ต้องปกป้องพวกเขาแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเหลียนยูวี่ก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายกันหนีแล้วค่อยมารวมตัวกันใหม่ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เดินทางออกไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมาที่เหยียวฟานกับจินเหยา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแรงระเบิดของเทพสุนตาเนี่ยจะสั่นสะเทือนมาถึงพวกเขา จินเหยาเนี่ยเธอก็เป็นห่วงจีเหาเย่เป็นอย่างมาก แต่ว่าเหยียวฟานเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในตัวของเหลียนยูวีว่าถ้าเธอเอาจริงเนี่ยก็สามารถฝ่าวงล้อมได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นจินเหยาเนี่ยก็ได้บอกกับเหยียวฟานไปว่าให้ไปรอที่จุดรวมพล แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปเนี่ยก็มีเสียงของคนบางคนเนี่ยกลับทักพวกเขาว่าที่หนีมากันถึงขนาดนี้เนี่ยก็เพื่อพามนุษย์คนเดียว การบำเพ็ญเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีพลังลักษณะคล้ายกับประตูแห่งความมืด ได้เปิดออกต่อหน้าของพวกเขา ซึ่งตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ทำการโจมตีไปแหละครับ แต่แล้วเนี่ยมันก็ได้หลบออกไป แต่ก็โผล่ออกมาอยู่อย่างนั้น แต่แล้วหลังจากนั้นจู่ๆเนี่ยก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยออกมาจากมิตินั้น ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าจีจือเยลก็น่าจะเป็นคนของตระกูลจี และก็ดูเหมือนว่าจือเยลเนี่ยจะรู้สึกถูกใจเยลฟานเล็กน้อย เพราะว่าเขาเนี่ยประสาทสัมผัสไว แต่แล้วในจินเหยาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าอายุเพียงแค่นี้ แต่ก็สามารถใช้วิชาสุนตาเนี่ยได้ถึงขนาดนี้แล้ว ต้องเป็นคนจากสายตรงของตระกูลจีแน่ และก็ได้บอกให้เหยียวฟานเนี่ยรีบตามเธอไป หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เหาะไปเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าจือเย่วเนี่ยเพียงแค่เข้าไปในมิติของตัวเอง ก็สามารถมาขวางหน้าของพวกเขาเอาไว้ได้แล้ว แล้วก็ได้บอกพวกเหยียวฟานไปว่า ก็รู้ว่าใช้สุนตาเคลื่อนย้าย และจะหนีกันทำไม ซึ่งพวกเหยียวฟานที่เขาเห็นวันนั้นเนี่ยก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะเร็วถึงขนาดนี้ จินเหยาเนี่ยก็ได้เข้าไปบอกนะครับว่าอาวุธเทพสุนตาเนี่ยพวกเราไม่มี แต่ว่าจือเย่วเนี่ยก็บอกไปแหละฮะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการอาวุธ เธอเนี่ยก็แค่มาดูเฉยๆ และก็ได้ถามกับเหยียวฟานไปเลยครับว่าทำไมถึงอยู่กับพวกเผ่าปีศาจ จินเหยาเนี่ยก็กระซิบไปว่าให้ถ่วงเวลาของนางไว้ เหยียวฟานเนี่ยก็เลยอธิบายไปเลยฮะว่าเขาเนี่ยโดนเจ้าอ้วนคนนึงเนี่ยหลอกมาที่นี่ แล้วคนของพวกเผ่าปีศาจเนี่ยต้องการจะซื้อตัวเขา แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าต้องการซื้อเขาไปทำไม แต่ว่าจือเย่วเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่าพวกเจ้านั้นโกหก เพราะว่าการเคลื่อนไหวของพวกเจ้าเนี่ยรู้ใจกัน เห็นได้ชัดว่าเป็นพวกเดียวกันได้เลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจือเย่วก็ได้เข้ามาใกล้เขานะครับ และคิดว่าตัวของเยลฟานเนี่ยน่าจะมีของพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้กางแขนออกและบอกให้มาค้นได้เลย ในขณะที่ตัวของจือเย่วเนี่ยกำลังพูดอยู่เนี่ยจินเหยาก็ชิงโจมตีก่อน แต่ว่าเธอเนี่ยก็หลบออกไปได้ด้วยมิติของเธอ และได้ทำการลอบโจมตีจากด้านหลัง แต่ก็ดูเหมือนว่าจินเหยาเนี่ยเขาจะสามารถรับการโจมตีไว้ได้ และพุ่งเข้าไปโจมตีที่จือเย่วตัวของเยลฟานเองเนี่ยก็พุ่งเข้าไปโจมตีด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะมีพลังอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ตัวของเยลฟานเนี่ยกระเด็นออกไป และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยการโจมตีของพวกเขาทั้งสองเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรจือเย่วได้เลย แล้วจือเย่วเนี่ยก็ได้ทำการรวมพลังเอาไว้ที่มือนะครับเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ และในตอนนั้นเองเนี่ยเหรียญยูวี่เนี่ยก็ได้มาพอดี แล้วการโจมตีของเหรียญยูวี่เพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้จือเย่วเนี่ยถึงกับกระเด็นลงกับพื้น หลังจากนั้นเนี่ยเหรียญยูวี่ก็บอกให้จินเหยาเนี่ยมากับตัวเอง เพราะว่าในร่างกายของเยลฟานเนี่ยมีหัตถ์ไทเทพอยู่ การที่ถูกตระกูลจีเพ่งเล็งเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตราย แยกกันก่อนเนี่ยน่าจะดีกว่า ซึ่งหลังจากนั้นนายเยลฟานเขาก็ได้เอ่ยปากถามไปเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยพังปัวเนี่ยปลอดภัยไหม ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกเยลฟานไปเลยครับว่าเขานั้นปลอดภัย ตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ขอบคุณไปแหละฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาจะแยกออกจากกันแล้ว ในขณะที่ตัวของจินเหยาเนี่ยกำลังเดินทางอยู่ เธอเนี่ยก็ได้หันไปมองฝ่าบาทของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ถามตัวของเธอไปว่า พวกเราเนี่ยกำลังจะไปที่ไหนกัน ซึ่งทางด้านตัวของเหลียนยูวี่เนี่ยเธอก็เลยบอกไปว่า ในตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องหาสถานที่ที่พักพิงก่อน ที่ที่เราจะไปกันเนี่ยมันก็คือดินแดนที่อยู่ทางใต้ และนั่นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่าวังนกยูงซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยบอกเสร็จเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็รีบเร่งความเร็วเพื่อที่จะไปกันทันทีนั่นแหละครับ หลังจากที่เยลฟานเนี่ยเขายืนอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเขาเนี่ยก็สัมผัสได้เลยครับว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังขยับตัวอยู่ ซึ่งก็เป็นจือเยลที่กระเด็นเข้าไปในหินแล้วฮะ ตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังฟูมฟายที่ตัวเองเนี่ยโดนผลักกระเด็นออกมาแบบนั้น ในตอนนั้นเองเนี่ยเยลฟานเขาก็ได้ใช้ตาทิพย์เนี่ยในการมองดูระยะไกล และดูเหมือนว่าพวกของตระกูลจีเนี่ยจะเดินทางใกล้เข้ามาแล้ว เยลฟานที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยก็เลยเข้าไปจับตัวของจือเย่เอาไว้ แล้วก็ได้พาเธอเนี่ยลงไปในน้ำพร้อมกับใช้พลังให้เธอเนี่ยหายใจในน้ำได้ด้วยแต่แล้วจู่ๆก็มีกระแสน้ำเนี่ยที่แรงมากก็ได้ดันตัวของทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปยังช่องว่างน้ำลึกในจังหวะนั้นในตัวของเยลฟานเนี่ยก็ได้มาจับตัวของจือเย่เอาไว้ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ตัวของเยลฟานเนี่ยก็ได้ใช้พลังของตัวเองเนี่ยในการจับโขดหินเอาไว้แล้วก็สามารถเบี่ยงตัวเองเนี่ยออกจากกระแสน้ำได้แล้วนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจือเย่พยายามที่จะหนีแหละฮะแต่เธอเนี่ยก็โดนผนึกเอาไว้และก็ถามกับเยลฟานไปว่าเจ้าเนี่ยเป็นแค่นักบำเพ็ญระดับสะพานเทวะใช้ร่องรอยแห่งเตาผนึกศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงกันซึ่งเยลฟานเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่าอย่าเปลืองแรงเลยเพราะว่าพลังเตาเนี่ยเปิดได้แค่พลังภายนอกเท่านั้นซึ่งเธอเนี่ยก็เข้ามาบอกเยลฟานไปว่าการที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยแต่ว่าเยลฟานเนี่ยก็บอกว่ามันก็ยังดีกว่าให้ตระกูลจีเนี่ยจับตัวไปซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้จือเย่เนี่ยรู้สึกเซ็งเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าเธอเนี่ยก็เกิดการต่อรองขึ้นและบอกว่าถ้าออกไปเนี่ยเธอจะเป็นคนปกป้องตัวของเยลฟานเองซึ่งเยลฟานเนี่ยก็สงสัยว่าตัวของเธอเนี่ยมีตำแหน่งอะไรของตระกูลจีเป็นอะไรกับจีเฮาเย่ซึ่งเธอเนี่ยที่ยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเขาเนี่ยเป็นน้องสาวของจีเฮาเย่ถ้าออกไปเนี่ยก็จะมีข้อเสนอดีๆมากมายเลยซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยเดี่ยวฟานเนี่ยก็ได้เข้าไปใกล้ตัวเธอแหละฮะและได้บอกไปว่าถ้าตระกูลจีเนี่ยรู้ว่าเขาลักพาตัวมามีหวังว่าตัวเองเนี่ยคงโดนจัดการปิดปากแน่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจือเย่ก็เลยถามกับเหยี่ยวฟานไปว่าจะฆ่าเธออย่างนั้นเหรอแต่ว่าเหยี่ยวฟานที่ไม่ได้ตอบเนี่ยกลับเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆจือเย่เนี่ยเธอก็เลยบอกไปเลยครับว่าตัวของเขาเนี่ยมีตาประทับอยู่ถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยไม่ว่ายังไงเนี่ยตระกูลจีเนี่ยก็จะโผล่มาที่นี่ถ้าจัดการกับตัวเธอเนี่ยยังไงตัวของเหยี่ยวฟานเนี่ยก็ไม่มีทางรอดแน่เหยี่ยวฟานที่เขาเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเลยครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็วุ่นวายซะจริงดันเข้ามายุ่งกับตัวปัญหาเขาให้แล้วซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ชู3นิ้วเลยครับแล้วก็บอกไปว่าถ้าปล่อยตัวเธอไปเนี่ยรับรองเลยว่าตระกูลจีเนี่ยจะไม่ยุ่งอะไรกับเหยี่ยวฟานแน่นอนเหยี่ยวฟานที่เขาเนี่ยยืนคิดไปสักพักหนึ่งเขาเนี่ยก็เลยบอกไปเลยครับว่าไม่อยากมาสีเที่ยวเพราะงั้นเนี่ยส่งสมบัติที่เธอมีมาให้หมดออกแนวปล้นสาวซะงั้นซึ่งพอเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาขู่ไปนิดหน่อยเลยครับตัวของเธอเนี่ยก็ยอมที่จะให้สมบัติเขาซึ่งพอเขารับของไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจู่ๆก็มีกระแสน้ำเนี่ยพุ่งเข้ามาใส่พวกเขาอีกรอบหนึ่งเหยี่ยวฟานเนี่ยก็ได้บอกให้จือเยี่ยวเนี่ยจับตัวของเขาเอาไว้ดีๆและแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดไปนั่นเองและแล้วก็ได้จบตอนที่ 41 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน